ทุกคนวันนี้ครูพินนะคะจะมาสอนพวกเราตัดแต่งรูปภาพนะคะผ่านแอป 2 แอปนี้ PicsArt กับใส่คำพิมพ์ไทยบนภาพจ้า เมื่อโหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำพื้นหลังของภาพด้วยแอป PicsArt คลิกเข้าไปเลยจ้า เราก็เลื่อนมานะคะ ก็กดบวกได้เลย แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเลยค่ะทุกคนคะเพื่อที่จะเอาเป็นพื้นหลังนะคะ ที่เราจะใส่รูปเรากับสินค้าแล้วก็ข้อความเนาะ เลือกสีพื้นหลังได้เลยตามใจชอบ แล้วก็กดถูกด้านบนนะ เลือกเสร็จแล้วกรอบมันเป็นจัตุรัส เราอยากเปลี่ยนกรอบให้เป็นแบบว่ายาวๆเหมือน YouTube อะไรอย่างนี้ เราก็มาเลือกตัดตรงนี้เลยค่ะ นี่มันก็จะตัดให้เราอัตโนมัติ หลังจากนั้นมากดเพิ่มภาพถ่าย ภาพสินค้าที่เราจะเอามาตัด background ออกตัดพื้นหลังออกเนาะ ก็เข้าไปเลือกค่ะครูพินก็จะเลือกกล่องสีส้มๆนะ ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ให้เรากดเหมือนเดิมเลยกดตัดภาพนะคะ ตัดให้มันชิดขอบตัวสินค้าเลย เวลาเราตัดเป็นสติกเกอร์มันจะง่ายนะ ขอบให้มันชิดขอบ ชิดกับกรอบสินค้าเลยจ้า เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะตัดพื้นสีขาวออกด้วยการกดคำว่าตัดออกด้านล่างค่ะ เราก็จะมาทำการระบายพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ ให้เหลืออยู่แล้วก็จะระบายค่ะ ตัวไหนที่ไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องระบายนะ เสร็จแล้วกดด้านบนขวาค่ะ มา ทีนี้เรากดดูตัวอย่างสิ ภาพมันยังมีรูเห็นไหมคะ ช่องโหว่อยู่ เราก็จะมาระบายทับให้มันเต็ม ตัวนี้คือหดขยายของพู่กันที่เราจะระบายนะ ตามนี้เลย แล้วก็จะระบายทับกันให้ภาพมันไม่แหว่งนะคะ ระบายไปเลย นี่ตัวอย่าง ซูมเข้าซูมออก การซูมเข้ามันจะทำให้เราตัดภาพได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคน ถ้าภาพมันเล็กแบบนี้ให้เราซูมเข้า เราจะได้เห็นรายละเอียดชัดเจนว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องตัดตรงไหนออกหรือว่าระบายตรงไหนเพิ่มที่มันแหว่งๆไป อันนี้ก็ระบายเพิ่ม มันเกินก็ตัดออกอีกนะคะทุกคน มันก็จะง่ายขึ้น แต่ว่าเราต้องใจเย็นๆนิดนึงเนาะ ก็จะตัด ตัวหัวพู่กันเนี่ยสามารถหดขยายได้เหมือนกันเลยนะ ทั้งการลบและก็การระบายนะคะ ระบายให้มันเต็มค่ะ ยังมีรูอีก กล่องยังมีรูอีกก็ต้องระบายให้มันเต็มนะคะ เพื่อภาพที่สวยงามของเราจะได้ไม่แหว่งเนาะ นี่ โอเค สวยงาม เสร็จแล้วก็กดบันทึก นี่เลย เราก็จะเอามาตกแต่งมุมไหนก็ได้ของฉากพื้นหลังของเราเนาะ เอาไว้มุมซ้ายมุมขวาได้หมด หดขยายตามใจชอบ เสร็จแล้วเพิ่มภาพถ่ายค่ะ ทีนี้มาเพิ่มรูปตัวเอง เราก็เลือกรูปเรามาสักหนึ่งรูปนะ เพราะว่าเราจะเอารูปของเรามาตัดพื้นหลังออกเนาะ เลือกเลยจ้า รูปที่ชอบ ที่เป็นเข้ากับสินค้าเราอะ ได้แล้วนะคะ ครูพินก็จะเลือกรูปนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดพื้นหลังออก คลิกคำว่าตัดออก นี่เลย ระบายค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ชึบ มาดูกัน ทีนี้รูปเรามันก็จะยังแหว่งๆ ก็ระบายให้มันเต็มเหมือนเดิมค่ะ ระบายเฉพาะส่วนที่เราต้องการ ตัวนี้เวลาเราตัดเสร็จแล้วนะคะ สติกเกอร์ตัวเนี้ยที่เราตัดเฉพาะรูปเราเสร็จแล้ว มันจะถูกบันทึกไว้อยู่ในแอป PicsArt ซึ่งครั้งหน้าถ้าเราจะตัดรูปอีก เราไม่ต้องตัดใหม่แล้วนะ สามารถดึงสติกเกอร์ตัวเนี้ยที่ตัดไว้เรียบร้อยแล้วมาใช้ได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปตัดใหม่อีกรอบนะ นี่เลย ลบส่วนที่มันเกินออกมา ด้วยการขยายภาพนะคะ แล้วก็ลบ มันก็จะง่ายขึ้น นี่ เสร็จแล้วก็กดบันทึกค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าภาพของเราแสงมันไม่โอเค เราก็สามารถเข้าไปปรับแสงได้นะคะเราสามารถปรับแสงของเราโดยเข้าไปคำว่าสี นี่เลย แล้วก็เพิ่มความสว่าง ความขัดแย้ง ความชัดเจน ลองเลื่อนดูนะคะ เราคิดว่าอันไหนมันโอเคนะคะ เราก็กดตกลงนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเราก็จะปรับแสงของเราให้มันเข้าเนาะ เสร็จแล้วกดตกลง แล้วก็กดถูกด้านบนอีกทีนึง หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่สัญลักษณ์นะคะ แบรนด์ของเรานะคะ TSW เลือกเลย โอเค เอาไว้มุมซ้าย เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มันดูโล่งๆไป เราก็จะมาตกแต่งด้วยแถบเครื่องมือด้านล่าง ตัวนี้แปรงแต่งหน้า เห็นไหม มีตัวนี้นะคะ ระบายทีเดียว สุดยอดมาก นี่เป็นแปรงที่แบบว่าแต่งได้หลายแบบนะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ ใน PicsArt เนาะ ครูพินจะชอบใช้แสงไฟๆแบบนี้ เป็นพื้นหลังนะคะ มันจะได้ดูไม่เรียบเกินไป จะได้ดูแบบว่าเข้ากันเนาะ เสร็จแล้วกดตกลงแล้วก็บันทึกเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะไปใส่ข้อความในแอปอีกแอปหนึ่ง กดบันทึกเรียบร้อยจ้า เข้าแอปนี้เลยใส่คำพิมพ์ไทยนะคะ เพราะว่าแอปเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าฟอนต์นะคะ ให้เราหลายรูปแบบเลยทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเนาะ มันจะสวยงามมากเลยนะคะ มันดีกว่าไปเอาฟอนต์แค่ใน PicsArt เนาะ ตัวนี้นะคะก็ฟอนต์สวยเยอะๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่เราก็จะมาเลือกพิมพ์ข้อความนะคะ แตะ2ครั้งแล้วก็พิมพ์ ครูพินก็จะพิมพ์ข้อความนะคะที่ จะเอามาใส่ในรูปนี้ พิมพ์เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาเลือกฟอนต์ด้านล่างค่ะ คลิกตัว A นะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์เห็นไหมมีฟอนต์เยอะแยะเลยค่ะทุกคน สามารถเปลี่ยนสีตัวหนังสือได้ แล้วก็เปลี่ยนสีขอบของข้อความได้นะคะ จริงๆทำแสงทำเงาได้หมดเลยนะคะ ลองไปเล่นดูนะคะกับตัวนี้ มีลูกเล่นให้เยอะ ก็เราก็จะปรับตามที่เราต้องการได้เลยจ้า อันนี้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูพินทำให้ดูนะคะ ว่าเราสามารถเลือกขอบเป็นแถบสีไหนก็ได้นะคะ ขอบของข้อความนะคะ หดขยายได้เหมือนแอป PicsArt แต่ว่าข้อดีของแอปนี้ก็คือมันจะมีฟอนต์ให้เราเลือกเยอะมากนะคะ ภาษาอังกฤษภาษาไทย สวยๆ น่ารักมีเยอะแยะเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะครูพินเลือกนะคะ สีชมพูเป็นสีนะคะ ชื่อสินค้าให้มันดูโดดเด่นนะคะ ขึ้นมาเนาะ ให้มันดูแบบว่าคนละสีกันกับคำว่าดูแลดวงตาง่ายๆ แล้วก็ใส่คำว่าด้วยลงไปตรงกลางตรงนี้ ก็เลือกฟอนต์เลือกสี ใส่เส้นขอบได้เหมือนเดิมเลยจ้า ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ปรับแต่งให้มันลงตัวกันเนาะ บางทีตัวอักษรมันทับกันมันก็สามารถเลื่อนได้นะคะ เราลองปรับแต่งดูกันนะคะทุกคน สมมติว่า iFocus เนี่ยมันอยู่ล่างเกินไปแล้วก็เลื่อนขึ้นมาหรือว่าหดขยายให้มันใหญ่ให้มันดูเด่นขึ้นนิดนึงนะคะ นี่เลย มันก็จะทำงานง่ายนะคะแอปนี้สำหรับใครที่มือใหม่ลองฝึกแต่งบ่อยๆนะคะ เราก็จะเก่งขึ้นแล้วก็ทำได้ไวขึ้นเนาะ กับแอป PicsArt แล้วก็แอปนะคะ ใส่คำพิมพ์ไทย นี่เลย ถ้าสมมติว่าเราพอใจแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูด้านล่างค่ะ มันจะมีคำว่าสติกเกอร์ แอปนี้เขาก็จะมีสติกเกอร์หลากหลายให้เราเลือกด้านล่างนะคะ นี่เลย เราลองเข้าไปดูกัน แล้วก็เลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ เป็นสติกเกอร์ฟรีทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็สติกเกอร์สวยๆเยอะมากนะคะ เราลองไปกดเลือกดูไปดูนะคะว่ามัน จะเอารูปไหนนะคะมาเหมาะ มาแมทกันนะคะกับ รูปของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดลูกศรด้านบนขวา เสร็จแล้วจ้าเราก็จะได้รูปที่สวยงาม สำหรับใครที่นะคะชอบคลิปนี้ Krupin ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ